Gunman shop ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass และยังรับเติมพรีเมียมแพ็กเกจและ Robux ถึง rate หกบริการรับกดผล map Blox Fruits กด game pass map Blox Fruits และก็ยังรับบริการกดเพชร All Star Tower รับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วยนะครับผมแล้วก็รับฟาร์ม map โลปูนอีกด้วยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะผมอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย
โอเคครับ คนดูก็หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่า เมื่อวานนะครับ รหัสพี่โดนแฮ็กนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ รหัสพี่โดนแฮ็กเมื่อวานนะครับผมก็คือแบบ พี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เมื่อวานพี่จะเข้าไปเล่น Blox Fruits พี่ก็เข้าไม่ได้นะครับ ผมก็เมื่อวานพี่ซันก็ลงคลิปไปด้วยนะครับผมก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่เนาะที่พี่ซันลงคลิปนะครับผมและผมก็ไปดูคลิปพี่ซันเรื่อยๆ ปรากฏว่ามีรหัสผมอยู่ ในคลิปพี่เขานะครับผมซึ่งผมโดนพี่ซันแฮ็กรหัสไปเล่นนะครับ คือเกินไปปะวะเนี่ยโอ้โหดูดิ เนี่ยครับผมเนี่ยรหัสผมนะเนี่ยแก๊งโลซีเนี่ยไอเสื้อผมเนี่ยใส่ใส่เป็นแก๊ปนะครับดู และคือ เนี่ยเอารหัสผมไปแล้วยังไม่พอนะยังจะแบบเอาผลหนวดดำไปเปลี่ยนเป็นผลมังกรให้อีก ดีจริงๆเลยโอเคก็ตอนนี้ผมกู้รหัสกลับมาได้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปเข้าไปในเกมมาเลยดีกว่านะครับผมโอเคโหดูดิครับเอารหัสผมไปแล้วยังเอาเสื้อแก๊ปผมไปเปลี่ยนเป็นเสื้ออะไรก็ไม่รู้อีกอ่ะอันนี้อันนี้ผมเปลี่ยนเองนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเสื้อผมเองนะครับก็นี่นะเป็นผลมังกรพี่ซันได้เปลี่ยนผลผมโอ้โหดูดิ แฮกรหัสผมไปยังเอาผลหนวดดำไปเปลี่ยนเป็นผลมังกรให้ผมอีก เอาจริงๆแล้วคลิปนี้นะครับผมไม่ได้โดนแฮกรหัสนะครับจริงๆผมไม่ได้โดนแฮกรหัสรหัสนะครับก็คือพี่ซันเนี่ยเอาง่ายๆก็คือเขากดผลให้ผมฟรีนั่นแหละนะครับผม ก็ขอบคุณพี่ซันมากเลยนะครับเอาจริงๆผมไม่ได้โดนแฮกนะก็อย่าไปด่าเขาเด้อ <laughs> ผมผมตอนแหละนะครับผมก็ โอเควันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นผลมังกรดูแล้วกันนะครับผมโอ้ยมีคนบอก เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ใครวะ ไม่ไม่ใช่กูแล้วหนึ่งอุ้ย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 อ่ะได้ได้กูเตือนมึงแล้วนะ ก็เอาแม่งเลยแล้วกันอืมอืมอืมขอเน้นๆขอเน้นๆมาดิโพหรอโพหรอ โอ้โหไอ้ไก่เอ้ย นี่ไงโดนยิงไปหนึ่งดอกโอ้โห ผมมังกรนี่มันดีจริงๆนะทุกคน จับไม่โดนโอ้โหเกือบโดนแล้วเกือบโดนน้ำแข็งมาแล้ว ขอหนึ่งหนึ่งเด้อมามา กูมีมังกรกูไม่กลัวโพอ่ะมาดิ อืมดีครับ จะแช่แข็งกูว่านี่ไงแปลงร่างเป็นมังกร วิ่งดิวิ่งดิ อ้าวหนีหนีหนี อ้าวโอ้โอ้ โอ้ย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 กูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก โอ้มันหนีอะทุกคนมันหนีแล้ว มันหนีแล้วอืม เอาจริงคือผมเล่นผลมังกรมันก็ถือว่าโกงอยู่แล้วนะมันก็เลยทำให้คนอื่นมันไม่ค่อยอยากเล่นด้วยเท่าไหร่นะ อุ้ยเกือบโดนนะ เพราะมันไม่กล้าลงมาเลย นี่ไงยิงดักหน้าไปหนึ่งที นั่นแน่ไม่ได้แดก <laughs> ผมแปลงร่างเป็นมังกรนี่มันวิ่งหนีเลยอะ นี่ไงยิงไปหนึ่งดอก ไม่ได้แดกกูหรอก มามา ผมเล่นมังกรไม่เป็นนะทุกคนอันนี้อันนี้คือจริงๆเลยผมเล่นมังกรไม่เป็น โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูตายกูตายโพมันโคตรโกงเลยอะ จังหวะนี้ผมต้องหนีแล้ว โอ้โหโอ้โห ฮาคีช่วยฮาคีช่วยชีวิตฮาคีช่วยชีวิต ฮาคีช่วยชีวิต อืม ฮาคีช่วยชีวิต อืม ต้องหลบก่อน ทำไมมันโหดจังวะนี่ไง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  นี่นี่ คนละดอกสองดอก อุ้ยสอยไม่โดนว่ะ มาดิ อืมจะวัดไม่เล่าจะวัดไม่เล่า <laughs> จะกูเอาคืนนี่ไง ผมว่ามันน่าจะเอานะอันนี้มันน่าจะเอานะ มาดิ โอ้กูแตก โอ้โหแม่งโคตรโหดเลย โหมันเป็นอาวุธที่โกงชิบหายเลยกูแพ้เกมวะเนี่ยโอ้ยสิบเอ็ม กูว่าอยู่แม่งโคตรแรงเลย ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยโอ้เกินไปว่ะ กูไม่ยอมมา ขออีกรอบหนึ่ง ไม่ไหวแล้ว อันนี้ใช่ไหม สิบ เอ็ม หรอ อืมเป็นแค่สิบ เอ็ม เป็นแค่สิบ เอ็ม นี่ไงโดนไปดิ นี่ไง เป็นแค่สิบ เอ็ม กูว่าอยู่ทำไมไม่ตีกูแรงจังวะ นี่ยิงไปหนึ่งดอกอุ้ยเกือบโดน เอ้ยอย่าลุมดิโอ้โหดูเอ้ยมันลุมเฮ้ยเกินไปว่ะเกินไปว่ะ อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมมันจะลุมผมอ่ะโอ้โหดูดิ นี่ไงยิงไปหนึ่งดอก โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งลุมโอ้โห ทีละตัวดิทีละตัว อืมนี่ไงเอาไปหนึ่งดอกเอ้ยมันโอ้โหดูสามตัวนะสามตัวลุมผม ไม่แน่ใจว่าสามตัวเปล่านะ แต่กูดูทรงน่าจะสามตัว เอ้ยโอ้มันจะแตกอยู่แล้วโอ้โหดูโอ้โหดูโอ้โหแม่งลุม โอเคครับทุกคน กูว่ากูย้ายเซิร์ฟดีกว่านะโอ้โหโดนแฮ็กรหัสยังไม่พอไม่ยังต้องมาโดนลุมอีกหยอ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 กโอเคเดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟดีกว่าเซิร์ฟนี้แม่งลุมไอ้เหี้ยเอ้ยกูค่าหัวโอ้โหจาก สามจุดแปด เลย สามจุดเจ็ด เลย แม่งขนาด สิบ เอ็ม แม่งยังลุมผมมาคิดนะโห โอเคย้ายเซิร์ฟไปดีกว่านะต้องดูก่อนนะครับว่ามันจะลุมอีกหรือเปล่านะถ้าลุมแบบเมื่อกี้นี้นี่ผมไม่เอาแล้วนะ คือมันเกินไปอ่ะ โอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเล่นปืนพิษด้วย อย่านะอันนั้นเอามาดิมาดิครับหืม หืม โอ้ยทำไมมันดูอึด ทำไมมันดูอึดโอ้ยมังกรเหมือนกันอีกโอ้โหไอเวนเอ้ย อืม ไปเดี๋ยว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  เดี๋ยวผมเจอลุมอีกแล้วโอ้ ผมเจอลุมอีกแล้ว ทุกคนผมเจอลุมอีกแล้วโอ้โหโดนแฮกรหัสยังไม่พอใช่ไหมหืมหืมหืม แม่ง เออโดนไปดิ หนีดิหนีดิ อย่าลุมเด้อโอ้มันหนีไปแล้วอ่ะ หนีไปนู่นเลย อืมไงมึงจะหนีไปไหน เอ้ยโดนด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโผล่อีกแล้วโอ้โหลุมอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเดิมมะเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่เซิร์ฟเดิมนะแต่ทำไมผมโดนลุมวะอันนี้งง ไม่ใช่เซิร์ฟเดิมทำไมผมโดนลุมวะ <laughs> ไอ้เหี้ย กูสามล้านมึงจะเอาอะไรมากวะเฮ้ยมันเนี่ยเจ็ดเจ็ด เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด เอ็ม ใกล้แตก โดนนะ อ๋อ โอ้คนเล่นมังกรเยอะนี่ไงนี่ไงนัวเนียนัวเนียกันตรงนั้น อ๋อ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  นี่ไงโดนสวนกลับไปดิ เฮ้ยมันจะแตกมันจะตายมันจะตายก็ตามตรงนั้นมันหนีผมเร็วเกิน แม่ง แล้วมันมันแบบดูกลายเป็นลุมผมอะเนี่ยเอาไอ้ไก่ตัวนั้นหายไปไหนละ เอาหาย ไม่เป็นไรผมมันนวลตรงนี้ก็ได้ โอ้โหมันหายไปแล้วอ่ะ อ่านี่ไงนี่ไง อ่ะผมเอามังกรนี่ก็ได้ มันหนีผมอย่างเดียวเลย โอ้ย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  เอา เอาเอาเอาเฮ้ยเจอซุยๆว่ะ มาดิ โอ้ไม่โดน หนีแล้วหนีแล้ว ส่วนใหญ่คือถ้าเกิดเราเล่นมังกรเนี่ย คนส่วนใหญ่คือไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเราด้วยนะครับ เพราะว่าผลมันโกงนะครับ คนมันเลยไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยสักเท่าไหร่นะครับ ผมรู้อยู่นะมันจะใช้ skill อะไร นี่ไง จับมังกรทุ่ม <laughs> เอาไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเกลือแตก จับมังกรทุ่ม เอาไอ้เหี้ยมันลุมโอ้โห ไอ้ไก่นี่แม่ง ลุมกู วันนี้กูไม่ได้ฆ่าใครเลยแม่งโอ้โหทรมานโดนแฮ็กรหัสเดี๋ยวไม่พอครับยังต้องมาโดนลุมอีกโอ้โหกูหวังว่าเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีลุมนะ น่าจะไม่มีแล้วนะเฮ้ยนี่มันเปิด พี วี พี พอดีเลยเอามันก่อนเลยละกัน เก็บกดมาเยอะเก็บกดมาเยอะอ๋ออ๋อเฮ้ยผลไฟผลไฟนี่ว่ะเก็บกดมาเยอะ มึงจะต้องเป็นเหยื่อรายแรกของกู อืม นี่ไง นี่ไง นี่ไงโอ้โห ตัวแรกของคลิปนี้แม่งกว่าจะฆ่าได้กูโดนลุมมาตั้งนานโอเคครับเหยื่อรายแรกเสร็จผมไปหนึ่ง นี่ไงจะหนีไปไหนหืมไอ้ไก่ ตายไปซะนี่ไงได้แล้วเหยื่อตัวที่สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโผล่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 มาโผล่มา โผล่มา อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาดิครับอือฮึ เฮ้ยมันไปตีโรงงานไปตีโรงงานไปนัวกันโรงงานมันไปนัวกันโรงงาน เสร็จผมนี่จังหวะนี้ฮึบ ดักได้หนึ่งตัว ดักได้หนึ่งตัว ดักได้หนึ่งตัวยังไงครับ อืม ดักได้หนึ่งตัวเออ โอ้มันหนี มันหนีแล้ว นี่หลบได้เป็นไงล่ะ โอ้โหไม่โดนอีกอยู่ไหน อืม ไปโอ้โห ชิวๆอ่ะเออเซิร์ฟนี้ค่อยไม่ลุมหน่อยนะครับเอาจริงๆผลมังกรมันโกงด้วยแหละก็เลยแบบ นี่ไงเข้ามานัวเข้ามานัวจริงๆเดี๋ยวผมรอผมรอผมรอมันมันในนี่เสร็จก่อนนะ จริงออกมานะจริงมึงออกมา ไอ้ลูฟี่อยู่ไหนวะ โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันจะเอาผม โอ้มันมันวิ่งไปดูผลกันน่ะเซิร์ฟนี้ผมว่าน่าจะได้อยู่ น่าจะมีให้ค่าอยู่แหละน่าจะมีให้ค่าอยู่แหละเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บ มา มันจะเป็นเหยื่อรายแรกของวันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเร็วโคตร อุ้ยมันเร็วโคตร เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอุ้ยเกือบตายเดี๋ยว แม่งโคตรเร็ว แม่งเร็วโคตร อุ้ยค่าหัวมันเท่าไหร่เนี่ยอุ้ย สี่จุดสี่ อะ เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ เฮ้ยนี่มันเถื่อนมากทุกคน เถื่อนมาก มันก็เถื่อนเกิน อืมไอ้เหี้ยมึงตึงมากเหรอมึงตึงมากเหรอ มึงตึงมากเหรอไอ้สัส มันตึงโอ้โหไอ้ไอ้นี่มันโหดมากเลยนะ คิดมันเปิดผมแบบเต็มที่เลย มาดิ มาดิครับหืม นี่ไงโดนไปหนึ่งที อีกดอกหนึ่งหน้าตาย เขาน่าจะหาจังหวะอยู่นะ โอ้ยเฮียกูแตก เฮียโอ้โหไม่ยังโคตร อุ้ยสี่จุดสี่มันโคตรโหดเลย เฮียคอมโบมันอย่างโหดเลยทุกคน เฮีย โคตรเร็วอ่ะมันเอามันเอามันเอา โอเคครับมา มา โอเค ปึ๊บ โอเค ต้องเล่นแบบปิดเปิดฮาคิ นี่ไง เอาโอ้โอ้โหมันเร็วมากอ่ะ ทุกคนไอ้นี่มันโคตรเร็วเลย นี่ไงเอามันหนึ่งดอก มันดูโหดจังวะ เอ้ยเอาเอาลุมลุมลุม โดนลุมกูโดนลุม มันมันมันโคตรเร็วเลยทุกคน มันโคตรเร็วเลย อืออันนี้ไปดอกหนึ่งนี่ไง มันเร็วมาก ไอ้เคียสี่มันโหดจังวะ เว้ยนี่มันเล่นโหดมากเลยทุกคน นี่ไง มาดีมาดี เออผมเก็บคาบูชาทำไมวะไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ทำไมอาวุธกูโล่งๆ คาบูชามาด้วย ว่าอยู่ทำไมมันโล่งๆกันวะ โอเคนี่เป็นมังกรใช่ไหมผมว่าจะช่วยเขานะ นี่นี่นี่ไง สวยสวยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้ย เฮียแล้วทำไมกูโดนลุมแล้วทำไมกูโดนลุม ทำไมกูโดนลุม เดี๋ยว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 มันสามตัวทุกคน <laughs> เกินไปมั้วะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงรอกูเล่นมันเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง กูไปแล้ว มันรุมผมสามตัวทุกคนคิดเอา ดูดิเกินไป กูทำอะไรผิดเนี่ยถ้ามันหนึ่งหนึ่งอ่ะผมได้อยู่นะไอ้พวกเนี้ยแต่ สี่ เอ็ม นั่นโหดจริงเอาชิปหายละ ชิปหายแล้วโอ้โหแม่งไอ้ไก่เอ้ยแม่งรุมกู เพื่ออะไรอ่ะโอ้โหผมถามจริงเพื่ออะไรเนี่ยตั้งแต่ผมย้ายเซิร์ฟมาเนี่ยคือคือโดนลุมแทบหมดเลยนะครับผมไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย ขอบคุณพี่ซันสำหรับผลมังกรมากเลยนะครับผมก็พี่ซันเป็นคนกดผลมังกรให้ผมนะผมก็กดให้ฟรีนะผมก็ขอบคุณมากเลยนะผมไม่ได้โดนแฮกรหัสนะจริงๆอันนี้ก็คือผมทำคลิปเฉยๆโอเคครับผมก็คือแบบไอ้เหี้ยกูโดนบ่อยแล้วมึงแม่งแบบโอ้โหลุมกูโคตรเยอะเลยก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมคลิปนี้ขอสิบไลค์ไว้เจอกันคลิปหน้าผมใครอยากให้ผมทำอะไรหรือสอน combo หรือสอนอะไรเดี๋ยวผมสอนให้นะครับผมโอเคงั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับผมไปละบ๊ายบาย